สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับปุ้มปุ้ยสไตล์ วันนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจไปรับชมกันเลยค่ะ สื่อเวียดนามตีข่าวซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ 4 นักตบไทยจะได้ลงเล่นในลีกญี่ปุ่นฤดูกาล 2023 นอกจากนี้แล้วยังมีชัชชุออนและอัชราพรเล่นที่ลีกในตุรกี ทั้งทีมจะไปเล่นในต่างประเทศ พรพันธ์เธอมีความสามารถที่สูงมาก แต่ไม่มีสโมสรใดในยุโรปให้ความสนใจเธอ แล้วเขาก็บอกชื่อนักกีฬาและชื่อทีมที่จะลงเล่นในดังนี้ค่ะ ทัดดาวนึกแจ้ง ไป JT มาเวลุส หัตถยาบำรุงสุข ไปโตเกียวควีนซิส พิมพิชยากกลำ ไปคุโรเบะอควาเฟรี่ ธนัชชาสุขสด ไปโอคายาม่าซีกัน หลังจากโพสต์นี้ก็มีแฟนๆชาวเวียดนาม บางส่วนเข้ามาแสดงความคิดเห็น ส่วนเขาจะรู้สึกยังไงกับข่าวนี้บ้าง เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยค่ะ คอมเมนต์แรกนั้นได้เข้ามากล่าวถึงเรื่องนี้ว่า อีกเดี๋ยวก็มีทีมสนใจดึงเธอไปร่วมทีม ดูจากสถิติการเซตบอลของเธอสิ สูงเป็นอันดับหนึ่งตลอด ส่วนคนต่อมาก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างน่าสนใจดังนี้ พูดถึงการจ่ายบอลและตั้งรับ ตอนนี้พรพันธ์เหมือนแกนกลางของทีมเลย คอมเมนต์ต่อมาค่ะ พรพันธ์เกิดปาดไปไทยบิน แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า เคลียตินดีกว่าธนัชชา ทำไมไม่ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่น ก็มีผู้มาตอบคอมเมนต์นี้ว่า เคลียตินยังดีไม่พอ มันเป็นเรื่องยาก เงาของพิมพิชยาใหญ่เกินไป เธอจะไม่ได้ลงเล่น แล้วก็มีผู้เข้ามาตอบกลับคอมเมนต์นี้อีกทีว่า เคลียตินดีกว่าเหรอ หัวเราะหนักมาก คนต่อมาได้เข้ามาเสริมคอมเมนต์ก่อนหน้านี้ว่า แล้วธนัชชา เธอแข่งรายการเล็กใหญ่ไปกี่ถ้วยแล้ว เคทีเพิ่งเล่น AVC ครั้งแรก แล้วคนนี้ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นทำนองเดียวกับคอมเมนต์เมื่อสักครู่ว่า ตรินมีประสบการณ์น้อยมาก ฉันก็คิดเหมือนกันกับคุณ คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ธนัชชาได้ไปที่ญี่ปุ่น แต่จะไม่ได้ลงเล่น คอมเมนต์ต่อมาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นทำนองเดียวกันว่า ได้ไปเล่น แต่จะได้ลงเล่นหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้ว่า นอกจากทัดดาวแล้ว รู้สึกสงสาร คนที่ได้ไปเล่นญี่ปุ่นคนอื่นๆมาก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมาค่ะ ก็ได้มากล่าวถึงพรพรรณ ซึ่งเขาแสดงความคิดเห็นดังนี้ พรพรรณเก่ง แต่ส่วนสูงที่จำกัดนั้น เป็นจุดอ่อนขณะที่ทีมยุโรปเลือกผู้เล่นที่มีความสูง แต่ถ้าโค้ชมีความยืดหยุ่น เขาจะสามารถเติมเต็มข้อบกพร่องของกันและกันได้อย่างสมบูรณ์ สงสัยจะต้องมาที่เวียดนามเพื่อย้ายไปเล่นให้กับไทยบินในปีหน้า ซึ่งก็ได้มีผู้เข้ามาตอบว่า นุสลามีส่วนสูงน้อยกว่าพรพรรณ แต่ยังสามารถเล่นได้อย่างมีระดับ แล้วก็มีผู้เข้ามาตอบคอมเมนต์ข้างบนนี้ว่า นุสลามีส่วนสูงน้อยกว่าพรพรรณ 1 เซนติเมตร พรพรรณสูงกว่านิดหน่อย แล้วก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นอีกคน กล่าวว่า ทุกครั้งที่มีการแข่ง แมตช์ที่พรพรรณเป็นตัวสำรอง มักจะถูกเปลี่ยนตัวมาแทนตำแหน่งของนุสลา แล้วก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายค่ะ ซึ่งเขาได้แสดงความคิดเห็นว่า บอกตามตรงว่าอธิษฐานเผื่อคนไทย แต่ถ้าหากได้ไปเล่นในญี่ปุ่น พรพรรณจะอยู่บนม้านั่งสำรอง ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับความคิดเห็นในวันนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับแอด และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปของเราค่ะ คอมเมนต์ทั้งหมดแปลด้วยโปรแกรมแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ